สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ โรงเรียนปัญจนวิทย์ กับคุณครูที่สิทธิศาสตร์นะคะ นักเรียน วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยที่3อยู่นะคะ สัตว์รอบตัวเรานะคะนักเรียน วันนี้เราไปเรียนในเรื่องของ อวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะนักเรียน เราไปดู ลักษณะในการเคลื่อนที่ของสัตว์ก่อนนะคะนักเรียน ภาพลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์นะคะนักเรียน เดี๋ยวดูตัวอย่างนะคะ แมวนักเรียนนักเรียนสังเกตแมวนะคะ แมวเคลื่อนที่โดยการเดินนะคะนักเรียน เดินเราใช้ขานะคะในการเดิน ต่อไปงูนะคะ งูไม่มีขา แต่งูก็ต้องเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ งูเคลื่อนที่โดยการใช้อะไรคะนักเรียน กล้ามเนื้อนะคะนักเรียน ต่อไปนกนะคะ นกบินนะคะ ลักษณะการบินนกใช้ปีกนะคะนักเรียน ต่อไปเต่านะคะ เต่าก็มีขานะคะนักเรียน เต่าใช้ขาในการเคลื่อนที่นะคะ เต่าเขาเดินช้านักเรียนเขาเลยเรียกว่าใช้การเวลาเดินเลยเรียกว่าการคลานนะคะ ปลานะคะ ปลาไม่มีขา ปลาก็จะใช้ครีบนะคะ ในการเคลื่อนที่นะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างกัน นะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ว่าสัตว์ ที่ อยู่รอบตัวเรานะคะ มีสัตว์ชนิดใดบ้างนะคะ นักเรียนที่ใช้ขาในการเคลื่อนที่นะคะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ นักเรียนเต่าใช้ขานะคะ กระต่ายใช้ขา ม้าใช้ขา สุนัขใช้ขา ช้างใช้ขา และยังมีสัตว์อีกหลายชนิดนะคะ ที่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างนะคะ นักเรียน อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะ ต่อไปนอกจากขาแล้วนะคะ นักเรียน ใช้ปีกค่ะนักเรียนปีกนะคะ ไปดูมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่ใช้ปีกในการเคลื่อนที่นะคะ ตั๊กแตนก็มีปีกนะคะ นกค่ะนักเรียน ผีเสื้อ ผึ้งนะคะนักเรียน สัตว์ชนิดไหนมีปีกก็จะใช้ปีกในการเคลื่อนที่นะคะ ต่อไปนะคะไปดู ครีบ สัตว์ที่ใช้ครีบในการเคลื่อนที่นะคะ ปลานะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ กล้ามเนื้อค่ะนักเรียน กล้ามเนื้อคือ งูค่ะนักเรียน สรุปกันนะคะนักเรียนเรา มาช่วยคุณครูสรุปนะคะ อวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ มี1ขานะคะ2ปีก3ครีบ4กล้ามเนื้อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แบบหัดของเราง่ายมากค่ะนักเรียน คำสั่งก็คือให้นักเรียนวาดรูปสัตว์นะคะ และบอกอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ นักเรียนเลือกมาแค่หนึ่งอย่างนะคะ นักเรียนไม่ต้องวาดทั้งหมดนะคะหนึ่งรูปค่ะนักเรียน คุณครูมีตัวอย่างนะคะ นักเรียน นี่คุณครูวาดรูปเสือนะคะ นักเรียนดูนะคะ เสือมีขาใช่ไหมคะนักเรียน แสดงว่าอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ก็คือขาแค่นี้ง่ายไหมคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ของเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ